ประเดิมคว้าชัย ฟุตซอลไทยลุ้นเหนื่อยเฉือนคูเวตท้ายเกม สี่ถึงสาม ศึก SAT Futsal สองพันยี่สิบห้า ผลฟุตซอลรายการ SAT Futsal แชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ระหว่างทีมชาติไทย พบคูเวตที่สนามเทอร์มินอลฮอน ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช เมื่อวันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มิเกล โรดริโกเฮดโค้ชทีมชาติไทย ส่ง ห้า คนแรกผู้รักษาประตูอรุณเสนบัตร แนวรับอิทธิชาประภาพันธ์ ริมเส้นสราวุธ พลาพฤกษ์กับอธิปพงษ์มุ่นพลาย และหน้าเป้าวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ โดยรายชื่อลงสนาม สิบสี่ คนในเกมแรกไม่มี สอง นักเตะคือณรงค์ศักดิ์วิงวอนและอมรินทร์เอกาพันธ์ที่พัก เริ่มเกมทีมชาติไทย เปิดเกมบุกเข้าใส่และขึ้นนำเร็ว หนึ่งถึงศูนย์ นาทีที่ สอง จากวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ จากนั้นทีมไทย ยังเดินหน้าบุกต่อเนื่องสราวุธ พลาพฤกษ์งัดบอลขนานเส้นฝั่งขวาให้มูฮัมหมัดอุสมานมูซาวิ่งเข้ามาซัดแบบไม่จับเสียบเสาไกลเป็น สองถึงศูนย์ หลังจากโดนนำคูเวตแก้เกมรุกเข้าใส่บ้าง และมาได้ สอง ประตูรวดจากซาเลอันฟาเดน ยิงอัดมุมแคบนาทีที่ สิบเอ็ด และอาลียาเซอร์นาทีที่ สิบแปด ทำให้เสมอกัน สองถึงสอง ทีมชาติไทยที่โดนบุกเข้าใส่ต่อเนื่องทางโค้ชมิเกลตัดสินใจขอเวลานอกปรับเกม และได้ผลนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก อธิปพงษ์มุ่นพลายปล่อยหลอกให้วรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์เสียบใต้คานให้ทีมไทยขึ้นนำอีกครั้ง สามถึงสอง และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังทีมชาติไทยยังเปิดเกมบุกเข้าใส่เกือบได้ประตูหนีห่างหลายครั้งแต่ไม่ได้สุดท้าย เป็นจังหวะโต้กลับของคูเวตสุไลมานอันออมรานวิ่งเข้าชาร์จเสาสองตีเสมออีกครั้ง สามถึงสาม ท้ายเกมอับดุลอาซิด บูรอชีด ผู้เล่นคูเวตมาโดนใบเหลืองที่สอง เป็นใบแดงทำให้ผู้เล่นเหลือสี่คน เป็นเวลาสองนาทีแต่ทีมชาติไทยยิงประตูเพิ่มไม่ได้ จนกระทั่งนาทีที่ สามสิบแปด ทีมชาติไทยได้จุดโทษที่สอง จากการฟาวล์รวมครบหกครั้งรณชัย จูงวงสุขรับหน้าที่สังหารไม่พลาดขึ้นนำอีกครั้ง สี่ถึงสาม จบเกมทีมชาติไทยประเดิมสนามเอาชนะทีมชาติคูเวต สี่ถึงสาม เก็บ สาม คะแนน ส่วนผลอีกคู่รัสเซียชนะอิหร่าน สองถึงหนึ่ง ในศึกฟุตซอล SAT Futsal แชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า